คำเตือน คลิปนี้มีการ spoil เนื้อเรื่องซีรีส์ของ Madness Combat นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ขอให้ไปดูซีรีส์ตัวเต็มทางช่องของ Kringle ใน YouTube ก่อน ส่วนใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัว Darkness นะครับผมอยู่กับผม Happy Darkness กันอีกแล้ว ส่วนในวันนี้เองเราจะมาพูดถึงใครทุกๆคนก็คงไม่ต้องสงสัยกันมากแล้วล่ะเพราะเห็นหน้าปกกันอยู่แล้ว และตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ดังพอๆกับแฮงค์เจบิเมลตันเลย แถมตัวของมันเองก็เรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กแห่ง Madness Combat เลยก็ว่าได้ ซึ่งคนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยซะนอกจาก Tricky The Clown นั่นเอง โดยในคลิปนี้ผมก็จะไม่รวม Tricky The Clown ที่อยู่ในเกม Project Nexus นะครับผมเพราะว่าพี่แกอยู่กันคนละจักรวาลกัน ความเป็นมาและพลังของพี่แกก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมจึงขอไม่เอามันมารวมกันนะครับผมเดี๋ยวงง แล้วก็ขอขอบคุณ fan art สวยๆ งามๆ ที่ทุกๆคนนั้นส่งมาใน Discord กันด้วยนะครับผม ส่วนถ้าใครสนใจอยากจะพูดคุยหรือส่ง fan art ก็สามารถเข้ามาใน Discord Happy Prime ได้นะครับผม โอ้ยครับผมเยอะจังวะ เอาล่ะเอาล่ะผมเองก็จะไม่ขอพูดอะไรมากเกี่ยวกับการเปิดคลิปแล้วกัน และผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็อยากจะเข้าไปฟังเนื้อหาและความเป็นมาของไอ้เจ้าตัวตลกทิกกี้บัคแห่ง Madness Combat กันแล้ว เพราะฉะนั้นก็เข้าไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่า การปรากฏตัวของ Tricky The Clown ทั้งหมดในซีรีส์ Madness Combat episode ที่ สอง Redeemer ใน episode นี้เราก็จะได้เห็นทิกกี้เป็นครั้งแรก แต่จะเป็นทิกกี้ในร่างของชาวเนวาดาธรรมดาธรรมดา และในภารกิจครั้งนั้นของเขานั่นก็คือการเดินทางมาจัดการตัวของแฮงค์โดยที่พวกเราก็คาดเดาได้ว่าคนที่จ้างทิกกี้มาเพื่อจัดการแฮงค์ก็น่าจะเป็นตัวของ G-Bus ที่ตอนนั้นให้ความช่วยเหลือตัวของ Sheriff อยู่ แต่ก็นะ ในช่วงนั้นเองทิกกี้ก็ไม่ได้ต่างจากกันหรือชาวเนวาดาทั่วไปหรอก สุดท้ายก็โดนแฮงค์ยิงปืนเข้ากลางอกจนสิ้นชีพไปอยู่ดี Madness Combat episode ที่ สาม Avenger เราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมในตอนนี้ทิกกี้ถึงได้กลับมาได้ เพราะใน episode ที่แล้วเราก็เห็นชัดๆว่าทิกกี้โดนตัวของแฮงค์ยิงเข้าที่กลางท้องเต็มๆ แต่ก็นะ จากการคาดเดาทิกกี้ก็อาจจะเป็นทหารรับจ้างที่ค่อนข้างที่จะเก่งในระดับหนึ่งแหละ แต่ในตอนแรกนั้นเขาประมาทเกินไปก็เลยโดนยิงตาย และเมื่อ G-Bus ได้เห็นแบบนั้นเขาก็เลยทำการชุบชีวิตตัวของทิกกี้และจ้างให้เขาไปจัดการกับแฮงค์ต่อไป แต่ในตอนนี้จะต่างออกไปนิดหน่อยจากตอนที่แล้ว เพราะตัวของทิกกี้เองก็เริ่มมีชั้นเชิงในการต่อสู้กับแฮงค์อยู่พอตัว แต่ยังไงมันก็แพ้และโดนเอาป้ายแทงกลางอกตายอยู่ดี แต่กลับกลายเป็นว่าการจัดการตัวของทิกกี้ในครั้งนี้มันก็ทำให้เกิดผลเสียระยะยาว เนื่องจากจุดที่ทิกกี้ได้ตายไป มันก็ได้อยู่ในจุดที่ติดกับ Marshmallow Madness อยู่ มันก็เลยทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดขึ้นมา จนกระทั่งตัวของมันนั้นก็ได้คืนชีพขึ้นมาด้วยพลังปริศนา และพลังของเครื่องมืออย่าง Improbability Drive ที่ตอนนั้นกำลังรวนอยู่ เขาจึงได้กลับมาในรูปร่างของซอมบี้และเริ่มทำการล่าตัวของแฮงค์อีกครั้ง และแน่นอนว่า ถึงจะกลายเป็นซอมบี้และอึดขึ้นแค่ไหนก็ตาม มันก็โดนแฮงค์จัดการไปได้อยู่ดีแหละ Madness Combat episode ที่ สี่ Apotheosis ในตอนนี้ก็ขอตั้งชื่อให้ว่าเบื่อแล้วนักฆ่าอยากจะมาเป็นดีเจ เพราะใน episode นี้ทิกกี้ได้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งเป็นผลมาจากตัวของเขานั้นได้กลายเป็นซอมบี้เนี่ยแหละ เลยลุกขึ้นมาได้ บวกกับพลังงานของ Improbability Drive ที่มันยังคงทำงานอยู่ในตอนที่เขาตาย การตายของเขาในครั้งนี้นั้นก็เลยไม่เป็นผลอะไรมากนัก แถมตัวของเขาเองก็ได้เริ่มที่จะใส่หน้ากากเหล็กแล้วด้วยเพื่อป้องกันว่าสักวันหนึ่งจะมีใครโผล่มาฆ่าเขาอีก แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าใครจะมาฆ่า ก็แฮงค์เนี่ยแหละ แถมในตอนนี้เองเขาก็มีอาชีพการงานอะไรต่างๆที่ดีมากขึ้นแล้วหลังจากที่ตัวของเขานั้นมาเป็นดีเจทิกกี้ในคลับแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าคลับเอ็ม แต่ไออาชีพการงานของเขาที่อยู่ดีๆเนี่ยน่าจะอยู่ดีได้ไม่นาน เพราะก็มีไอ้บ้าคนไหนก็ไม่รู้โผล่มาและทำการซัดกระสุนใส่หัวของทิกกี้จนล้มทันที แต่ก็นะ หน้ากากเหล็กยิงแทบไม่เข้าอยู่แล้ว ทิกกี้ก็เลยลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งและสั่งให้คนในคลับไล่กระทืบแฮงค์ซะ แต่ไม่ว่าคนจะมากขนาดไหนก็ไม่คณามือแฮงค์อะเนาะ จัดการได้หมดอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ในตอนนั้นเองทิกกี้ก็ได้ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เพราะเขานั้นก็ไม่มีอาวุธอะไรเลย จนกระทั่งจีบัสได้โผล่มา ก่อนที่ทั้งแฮงค์และจีบัสจะเข้าไปใส่นัวกันจนตู้ม ไม่มีใครรอดสักคน แล้วยังไงต่อ ทิกกี้ก็ไม่ได้สนใจหรอก ก็เต้นเหมือนเดิมนั่นแหละ Mad dot Ness Mad dot Ness นี่ไม่ใช่ episode อะไรสักอย่างแต่จะเป็นไฟล์เสียงของทิกกี้ที่คุยกับใครสักคนอยู่ โดยในคลิปเสียงนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนมาจากคลิปมีมอย่าง Joker Prank Call ที่จะเป็นคลิปประมาณว่าโจ๊กเกอร์เล่นมุกอะไรสักอย่างโดยการโทรไปหาใครสักคนนั่นแหละ โดยที่เนื้อหาก็คาดว่าน่าจะอยู่ในระหว่าง episode ที่ สี่ และ episode ที่ ห้า โดยเนื้อความก็จะประมาณนี้
Hello, Auditor. Oh, hey, Tricky.
Hello, Auditor. Yes, I was wanting to know who the next employee of the month might be. It's been almost twenty years, my friend. Surely you've had a new candidate by now. Madness, you say? <laughs> I've never heard of it. <laughs> Ooh, maybe I could be it. I'm very proficient in pest control. I hear you have a ninja problem. Perhaps my finest anti-bat equipment will do the trick. <laughs> How about I get it ready for you? I'll be there soon. Bye for now.
เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าทิกกี้จะเริ่มมีความแค้นกับตัวของแฮงค์ขึ้นมานิดหน่อยแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าแฮงค์ก็ได้ไปทำลายอาชีพดีเจของเขา มันก็เลยทำให้ทิกกี้นั้นไม่มีทางเลือกจนได้ติดต่อหา Auditor เพื่อร่วมงานและขออาสาที่จะไปจัดการกับแฮงค์เพื่อที่ตัวของทิกกี้นั้นก็จะได้มีงานด้วยและแน่นอนว่า เมื่อทิกกี้เข้าไปทำงานกับ Auditor แล้ว มันก็อาจจะเป็นเวลาเดียวกันที่ Auditor นั้นได้ปรับแต่งอะไรบางอย่างในตัวของทิกกี้นิดหน่อย และได้เสริมเครื่องมือบางอย่างเข้าไปในหัวของทิกกี้ด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน และไอ้เครื่องมือนั้นเองก็เป็นเครื่องมือที่มีชื่อว่า Portable Improbability Device นั่นเอง Madness Combat episode ที่ ห้า Depredation ในครั้งนี้ก็เป็นการปรากฏตัวของทิกกี้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ในครั้งนี้เขาก็มาพร้อมกับพลังและความสามารถที่เก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายเท่าตัว จนทำให้ทั้ง G-Bus และแฮงค์ที่ร่วมมือกันในการต่อสู้กับทิกกี้ก็ยังเอาทิกกี้ไม่ลง และแน่นอนว่าชะตากรรมของทั้ง G-Bus และแฮงค์ก็ไม่ได้ต่างกันเลย ถึงแม้แฮงค์จะสามารถสร้างบาดแผลให้กับทิกกี้ได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถหยุดความบ้าคลั่งของทิกกี้ได้เลยแม้แต่น้อย จนทำให้ทิกกี้นั้นสามารถจัดการ G-Bus และแฮงค์ไปได้ในที่สุด Madness Combat episode ที่ ห้าจุดห้า ในตอนนี้เราจะได้เห็นทิกกี้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตอนที่เขานั้นได้นำหัวของ G-Bus มาใส่เพราะหวังว่า หลังจากที่เขานั้นได้สวมหัวของ G-Bus ไปแล้วก็จะได้พลังแบบพระเจ้ามา แต่ก็นั่นแหละ มันก็ไม่ได้เพิ่มพลังหรือมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย มันก็เลยทำให้ทิกกี้โยนหัวของ G-Bus ทิ้งไปเพราะเห็นว่ามันไร้ประโยชน์ ก่อนที่เขานั้นจะไปซัดกับแซนฟอร์ดและดีโมสสักแป๊บหนึ่งและเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง และที่ที่นั่นมันก็คือสถานีรถไฟนั่นเอง และเมื่อตัวของมันนั้นได้เดินทางไปถึง มันก็เริ่มใช้พลังในหัวของมันอย่าง Portable Improbability Device ในการบิดเบือนความเป็นจริงและสร้างทางรถไฟขึ้นมา ก่อนที่มันจะขับรถไฟออกไปจากสถานีทันที พร้อมทั้งใช้พลังของมันในการทำบางสิ่งบางอย่างในระหว่างที่ตัวของมันนั้นขับรถไฟอยู่ด้วย และบางสิ่งบางอย่างนั้นมันจะไปเฉลยในตอนต่อไป Madness Combat episode ที่ หกจุดห้า ในที่สุดทุกๆอย่างก็ได้มาเฉลยอีกทีหนึ่งว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทิกกี้นั้นได้ทำลงไปนั่นก็คือ การใช้พลังของมันในการคืนชีพแฮงค์ขึ้นมา เพื่อที่จะได้เล่นกับตัวของแฮงค์อีกครั้งหนึ่ง และในขณะที่มันใช้พลังของมัน มันก็ได้ส่งข้อความไปหา Auditor ด้วยว่าตัวของมันจะขอทำอะไรก็ได้ตามที่มันต้องการ และเริ่มสแปมข้อความว่าแกหยุดฉันไม่ได้หรอกใส่ Auditor ไป และแน่นอนว่าเมื่อ Auditor เห็นท่าไม่ดีแล้ว ตัวของเขาก็ได้ทำการสั่ง agent ทุกคนให้ไล่ล่าตัวของทิกกี้และทำการปลดทิกกี้ออกจากหน่วยงานทันที Madness Combat episode ที่ หก Anti Party หลังจากเหตุการณ์ใน episode ที่ หกจุดห้า แฮงก์ก็ได้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยฝีมือของทิกกี้ พร้อมกับตัวของมันเองก็ได้ทิ้งข้อความพร้อมกับอาวุธไว้ให้กับแฮงก์และเนื้อความในข้อความก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่ว่าตัวของทิกกี้ต้องการจะเล่นเกมอะไรบางอย่างกับแฮงก์และเกมเกมนั้นก็คือเกมวิ่งไล่จับ โดยที่ตัวของเขานั้นจะเป็นผู้ที่ถูกล่าและต้องหนีตัวของแฮงก์และให้แฮงก์เนี่ยแหละ เป็นคนไล่ตามจับตัวเขาให้ได้ ซึ่งในช่วงแรกแฮงก์ก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงจนตัวของเขานั้นได้เดินทางไปเจอกับเครื่อง Improbability Device เครื่องเก่าของ Sheriff ก่อนที่แฮงก์จะได้เห็นข้อความของทิกกี้ที่ติดไว้ในนั้นด้วย และแน่นอน ตึกทั้งหมดได้ถูกเปิดออก พร้อมกับรถไฟที่พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะชนกับตัวของแฮงก์แต่ก็ถือว่าโชคดีที่แฮงก์นั้นสามารถไหวตัวทันและขึ้นมาบนรถไฟได้สำเร็จ ก่อนที่แฮงก์จะเริ่มไล่ล่าทิกกี้ทันที แต่การไล่ล่าของทั้งสองคนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น เพราะทิกกี้ก็ได้สับตัวเชื่อมห้องรถไฟออกเพื่อหนีจากแฮงก์มันจึงทำให้ห้องโดยสารของแฮงก์นั้นเริ่มห่างจากตัวของทิกกี้ทีละนิดทีละนิด แต่สุดท้ายแฮงก์เองก็กระโดดมาคว้าเอาไว้ทันและพยายามจะปีนเข้าไปต่อสู้กับทิกกี้ แต่ไม่ทันที่ทั้งคู่นั้นจะได้ต่อสู้กัน รถไฟก็ดันตกหน้าผาจนเกิดพังซะก่อน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่น้อย เพราะทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ตายและทำการเข้าต่อสู้กันต่อ และในระหว่างนั้นเองเราก็จะได้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษของทิกกี้ด้วย เพราะเมื่อทิกกี้เห็นว่าแฮงค์นั้นไม่มีอาวุธอะไรเลย เขาจึงหยุดโจมตีแฮงค์ก่อนและมอบท่อแป๊บให้กับแฮงค์เพื่อที่ทั้งคู่นั้นจะสามารถสู้กันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่ก็นะ ใครจะไปสู้ได้วะ สุดท้ายแฮงค์ก็ได้ตายอยู่ดี และแน่นอนว่าทิกกี้ก็ได้คืนชีพให้กับแฮงค์อีกรอบนั่นแหละ เพราะดูเหมือนว่าทิกกี้ก็คงยังจะสนุกกับกิจกรรมนี้ไม่พอ และในระหว่างที่ต่อสู้กันได้สักพัก ทิกกี้ก็ได้ขอเวลานอกและทำการเรียกตึกออกมาเพื่อให้แฮงค์ต่อสู้กับเหล่า agent ไปก่อน ส่วนตัวของเขานั่นเหรอ ไปซื้อฮอทดอกกินเพราะว่าตรงนั้นมันมีขายพอดีอะแต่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 แฮงค์ก็ไม่ได้สุภาพบุรุษขนาดนั้น พอแฮงค์ได้เห็นทิกกี้แล้วแฮงค์ก็ได้พุ่งเข้าไปซัดกับทิกกี้ทันที ทั้งๆที่ทิกกี้นั้นก็ยังไม่ได้พร้อมเลย จนทำให้ทิกกี้นั้นได้ตกเขาไปในที่สุด แต่ด้วยความโกรธแค้นของทิกกี้มันจึงได้ระเบิดพลังของตนเองออกมาและทำการเปิดใช้เครื่องมืออย่าง Portable Improbability Device ขึ้นมา จนในท้ายที่สุดแล้วมันก็ได้กลายมาเป็น Demon ทิกกี้ไปในที่สุด Madness Combat episode ที่ เจ็ด Continuation ครับ ต่อเนื่องจากตอนที่ หก เลย แฮงค์ในตอนนี้ได้โดนเล่นสน่วมจนตายไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อย่างว่าทิกกี้ก็ยังคงอยากจะเล่นต่อ มันก็เลยได้ใช้พลังของมันในการคืนชีพให้กับแฮงค์อีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้แฮงค์ที่ทิกกี้ได้คืนชีพมาไม่ใช่แฮงค์คนเดิม แต่กลับกลายเป็นแฮงค์คนใหม่ไปเลย โดยจะเป็นแฮงค์ที่มีแต่ความต้องการของทิกกี้อยู่ในตัวของแฮงค์คนนั้น และแฮงค์คนนี้เองก็ไร้ซึ่งความทรงจำของแฮงค์คนเก่าโดยสิ้นเชิง และแน่นอนว่าเหตุผลที่ทิกกี้สร้างแฮงค์คนนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้แฮงค์นั้นหนีจากตัวเอง เพราะเหมือนทิกกี้จะรู้ดีว่าการที่จะคืนชีพตัวของแฮงค์คนเดิมกลับมา แฮงค์คนนั้นคงจะเข้าต่อสู้และไม่หนีไปไหนเป็นแน่ เพราะฉะนั้นเขาจึงได้สร้างแฮงค์อีกคนขึ้นมาเพื่อที่ตัวของเขานั้นจะเป็นคนตามล่าแฮงค์บ้าง และหลังจากนี้ก็จะเป็นฉากการไล่ล่าระหว่างทิกกี้และแฮงค์ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่นั้นกำลังวิ่งไล่จับกันอยู่ ดูเหมือนว่าแฮงค์ก็ดันเอาปืนไปยิงโดนส่วนสำคัญบางอย่างของทิกกี้เข้า โดยส่วนส่วนนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเครื่อง Portable Improbability Device ที่อยู่ในหัวของทิกกี้ มันก็เลยทำให้ทิกกี้นั้นรู้สึกเจ็บปวดมากๆ และทำการส่งแฮงค์ไปที่อื่นก่อน ก่อนที่มันจะนำเครื่องอย่าง Portable Improbability Device ออกไปจากหัว และนำไปซ่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อไม่ให้ตัวของมันได้รับ damage ในการต่อสู้อีก และก็อย่างที่เรารู้ๆกัน ในท้ายที่สุดแล้ว แฮงค์ก็ได้ถูกกำจัดไปโดยฝีมือของ G-Bus ที่กลับมาทำหน้าที่ของตนเองอีกครั้ง พร้อมกับแถมโปรโมชั่นพิเศษให้ตัวของทิกกี้ไปลงนรกพร้อมกับแฮงค์ด้วยอีกคนหนึ่ง เป็นอันจบสิ้นการเดินทางทั้งหมดของทิกกี้ไปโดยปริยาย หรือเปล่านะ Madness Combat episode ที่ เก้าจุดห้า ภาพถูกตัดมายังดินแดนมืดมิดสีแดงแห่งหนึ่งไร้ซึ่งแสงสว่าง โดยที่ที่นั่นถูกเรียกว่าดินแดนนรก หรือสิ่งที่ชาวเนวาดาเรียกกันว่า The Outer Place ในตอนนี้เองก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของแฮงค์นินจา หรือแฮงค์ตัวปลอมกับทิกกี้ ที่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือการวิ่งไล่จับกันอยู่ แต่ในครั้งนี้ก็มาไล่จับกันในนรกแทน แต่สิ่งที่ผิดแปลกไปจากเดิมนั่นก็คืออยู่ๆทิกกี้ก็เกิดอาการแปลกๆขึ้นมาเหมือนกับตัวของมันนั้นไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้เลย และเหมือนกำลังจะเกิดบั๊กบางอย่างขึ้นกับตัวมัน และเหตุผลมันก็น่าจะมาจากก่อนหน้านี้ที่ทิกกี้ได้ใช้พลังงานของ Portable Improbability Device มากจนเกินไป จนทำให้มิติความเป็นไปได้ทั้งหมดเกิดปั่นป่วนจนไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย หรือจะให้อธิบายง่ายๆก็คือ ผลจากเครื่องมือของ Portable Improbability Device ทำให้ทิกกี้อยู่ในสภาวะกึ่งเป็นกึ่งตาย ยังไม่ตายในโลกแห่งความเป็นจริง แต่วิญญาณบางส่วนก็ถูกดึงมาในนรกแล้ว มันก็เลยทำให้การควบคุมของมันดูปั่นป่วนและสร้างปัญหามากมายขึ้นเรื่อยๆ จนตัวของมันนั้นก็เผลอสร้างสิ่งมีชีวิตบางอย่างขึ้นมาในมิตินรก โดยที่ตัวของมันเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างสิ่งสิ่งนี้มาเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจะมีจิตวิญญาณร่วมกับตัวของมันด้วย และแน่นอนความผิดปกติแบบนี้เองเหล่าทีมงาน เอ เอ เอช ดับเบิลยู สาขานรก ก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบและแก้ไขเหตุการณ์นี้ไปด้วย เพื่อความปลอดภัยของทุกๆมิติ แต่ทว่า อยู่ๆแฮงค์ตัวจริงก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้และทำการจัดการ เอ เอ เอช ดับเบิลยู ที่กำลังตรวจสอบทิกกี้อยู่จนหมด มันก็เลยทำให้ทิกกี้นั้นได้ปลดปล่อยพลังของตัวเองออกมาแบบเต็มพิกัด แบบที่ตัวของมันเองก็ไม่รู้เลยว่าตัวของมันนั้นสามารถทำได้ และโจมตีเข้าใส่แฮงค์ตัวจริงทันที และดูเหมือนว่าไอ้พลังเต็มพิกัดของทิกกี้เองก็จะสามารถควบคุมหลายๆอย่างในมิตินรกได้พอสมควรด้วย แต่สุดท้ายไม่ว่าตัวของมันจะเก่งแค่ไหน บั๊กขนาดไหน มันก็โดนแฮงค์ทั้งสองเวอร์ชันนั้นจัดการไปได้อยู่ดี แต่ความบ้าคลั่งทั้งหมดก็ยังไม่จบลง เพราะอย่าลืมว่าจิตใจของทิกกี้นั้นมันยังไม่ตายสนิท Madness Combat episode ที่ สิบ Abrogation เนื่องจากว่าทิกกี้ยังคงสภาวะกึ่งเป็นกึ่งตายและยังคงมีสติอยู่หน่อยๆ เมื่อ Auditor ในระหว่างที่กำลังรวบรวมและดูดกลืนพลังของเหล่ากันและ agent ต่างๆเข้าไปในตัวของมัน Auditor ก็ได้ทำพลาดมหันต์อย่างใหญ่หลวงด้วยการดูดตัวของทิกกี้เข้าไปในร่างกายของมันด้วย ส่งผลให้ Auditor นั้นไม่สามารถที่จะควบคุมความบ้าคลั่งของทิกกี้ได้จนทำให้ตัวของ Auditor ได้เกิดระเบิดไปในที่สุด และหายนะครั้งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่หายนะนี้ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานเช่นกัน Madness Combat episode ที่ สิบเอ็ด Expurgation ในขณะนี้เองทิกกี้ก็ได้ควบคุมร่างของ Auditor และครอบงำไอเทมที่ทรงพลังที่สุดใน Madness Combat อย่างวงล้อของ G-Bus ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเมื่อตัวของมันได้ครอบครองพลังมหาศาลมากขนาดนี้ สิ่งที่มันทำไม่ใช่การครองโลก แต่เป็นการไล่ล่าตัวของแฮงค์แทน พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความแค้นอันใหญ่ยิ่งจริงๆไอ้ตัวนี้ ในการกลับมาครั้งนี้ของทิกกี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา เพราะตัวของมันนั้นได้สร้างตัวตนทั้งสองรูปแบบเอาไว้ทั้งในโลกแห่งความเป็นจริง และโลกหลังความตายอย่างมิตินรกด้วย ซึ่งร่างหลักของมันนั้นก็จะอาศัยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยที่จะมีรูปร่างเป็นโครงกระดูกใหญ่ขนาดยักษ์ ตัวสีขาวมีไฟสีขาวเหมือนกับร่าง Demon ทิกกี้ แต่ตัวของมันจะเป็นกระดูกแทน กับร่างจำลองที่อยู่ในมิตินรกหรือ The Other Place ที่เป็นโครงกระดูกตัวตลกสีดำจำนวนมากและมีพลังที่ค่อนข้างที่เยอะมากๆด้วย แต่ทว่าพลังในโลกของคนเป็นกับพลังในมิติ The Other Place นั้นมันต่างกันมาก เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ทิกกี้นั้นจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้มาก ทำได้เพียงแค่เปิดประตูมิติคู่ขนานไปสู่ดินแดนนรกเพียงเท่านั้น ต่างจากมิตินรกที่ทิกกี้สามารถทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทิกกี้ถึงต้องส่งแฮงค์และแซนฟอร์ดลงไปสู่ขุมนรก ซึ่งขุมนรกขุมนั้นก็คือ Auditor Hells นั่นเอง แต่แน่นอนว่าตามสูตร Auditor ที่ถูกกำจัดไปแล้วจนตัวระเบิดก็ได้ตายไปและอาศัยอยู่ในนรกของตัวเองเหมือนกัน ก่อนที่ตัวของมันจะขอความร่วมมือจากแฮงค์และวิญญาณประจำนรกในการจัดการตัวของทิกกี้ในมิตินรก โดยการนำตัวของทิกกี้ไปตรึงไว้ที่ประตูเชื่อมระหว่างมิติความเป็นจริงและมิตินรก และทำการจัดการตัวของมันในระหว่างที่ตัวของมันนั้นติดอยู่ในมิติความเป็นและความตายจนในที่สุดแล้ว ทั้งทิกกี้ที่อยู่ในมิติความเป็นจริงและมิตินรกนั้นก็ถูกจัดการไปพร้อมๆกัน จนในตอนนี้เองทิกกี้ก็ไม่เหลือจิตใจทั้งในโลกแห่งความเป็นจริงและมิตินรกอีกแล้ว จะเหลือไว้เพียงแค่ศพของทิกกี้โครงกระดูกที่อยู่แบบนั้น และนี่เองก็เป็นจุดสิ้นสุดของทิกกี้โดยสมบูรณ์ เอาล่ะ ในตอนนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของนิสัยและความสามารถของทิกกี้กันเลยดีกว่าว่าตัวของเขานั้นมีความสามารถและนิสัยเป็นยังไงบ้าง ทางด้านนิสัยของทิกกี้ เอ่อ เอายังไงก่อนดีวะเนี่ย เอาเป็นว่าทางด้านนิสัยใจคอของทิกกี้หลักๆก่อนที่พี่แกจะบ้าแล้วกันเนี่ย ตัวของพี่แกนั้นก็ไม่ได้ต่างจากมนุษย์หรือนักฆ่าปกติเลย เอาที่เห็นชัดๆก็คือน่าจะมีความเป็นสุภาพบุรุษระดับหนึ่ง สังเกตได้จากในช่วง Antipathy ที่เมื่อเขาเห็นว่าแฮงค์ไม่มีอาวุธเนี่ย เขาก็พยายามหาอาวุธมาให้กับแฮงค์เพื่อที่จะได้มาสู้กับตัวเองอย่างสมศักดิ์ศรี ถึงแม้ในตอนนี้พี่แกก็จะเริ่มบ้าแล้วก็เถอะ แต่ผมคิดว่าไอ้นิสัยแบบนี้มันก็น่าจะมาจากตัวตนจริงๆของพี่แกซะมากกว่า แถมตัวตนที่แท้จริงของทิกกี้เองจริงๆแล้วก็เป็นคนตลกแล้วก็ค่อนข้างที่จะรักสนุกมากๆ สังเกตได้จากตอนที่สี่อย่าง Apotheosis ที่อาชีพของเขาจากในตอนแรกที่เป็นนักฆ่ารับจ้างให้กับ Sheriff และ G-Bus อยู่ในช่วงแรกๆ แต่พอเขาได้รับรู้แล้วว่าทั้งคู่ได้ตายไปแล้วและไม่มีงานให้กับตัวเองอีกต่อไป เขาจึงได้ละทิ้งอาชีพนักฆ่าและผันตัวเองมาเป็นดีเจแทน เพราะมันเป็นอาชีพที่เขาชอบและน่าจะสนุกกับมันได้มากที่สุด จนกระทั่งก็อย่างที่เรารู้ๆกัน แฮงก์ก็ได้มาทำลายอาชีพของทิกกี้ไปจนทำให้ทิกกี้นั้นเริ่มมีความแค้นเล็กๆน้อยๆ และก็เดินทางไปหา Auditor จนในท้ายที่สุดแล้วทิกกี้ก็เข้าสู่ความบ้าคลั่งที่แท้จริงโดยเป็นผลมาจากบางอย่างที่ถูกฝังอยู่ในสมองเขาอย่าง Portable Improbability Drive และถ้าถามว่าหลังจากที่ทิกกี้บ้าไปแล้วเนี่ยนิสัยของเขาเป็นยังไง อันนี้ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะ แต่ถ้าดูจากการกระทำแล้วผมว่าคาดเดาอะไรไม่ได้เลยแหละ แต่ที่รู้ก็คือเขาถูกความแค้นและความบ้าคลั่งเข้าครอบงำทีละเล็กทีละน้อยจนถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปประมาณนั้น ส่วนทางด้านความสามารถของทิกกี้ อันนี้ขอแยกเป็นสามส่วนเลยละกันเพราะว่าร่างพี่แกเยอะแถมความสามารถก็ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่เหมือนกันเลย เอาละเริ่มจากร่างแรกก่อนเลยที่เป็นร่างคนปกติจนมาถึงร่างซอมบี้ก่อนที่จะเข้าหน่วยงาน เอ เอ เอช ดับเบิลยู ในสองร่างนี้เขาก็จะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนอกจากพละกำลังที่ไม่ได้ต่างจากชาวเนวาดาทั่วไป พร้อมทักษะการใช้อาวุธและอุปกรณ์ประมาณหนึ่ง ถามว่าคืนชีพได้ไหม เอาตรงๆเนี่ยหลังจากที่พี่แกในกลายเป็นซอมบี้ ถ้าการโจมตีมันไม่หนักมากเนี่ยพี่แกก็ลุกมาใช้ชีวิตต่อได้สบายๆ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดๆหน่อยๆเพียงแค่นั้น ต่อมาร่างซอมบี้หลังจากที่ทำงานให้ Auditor และ Demon ทิกกี้ ในร่างนี้จะเพิ่มความบ้าคลั่งให้กับทิกกี้อย่างทวีคูณและแน่นอน พละกำลังและความเร็วของพี่แกก็เยอะมากๆเช่นกันจนแทบจะเป็นตัวบั๊กแห่งโลกนี้เลยก็ว่าได้ เป็นผลมาจากที่พี่แกนั้นได้รับความสามารถของ Portable Improbability Drive ที่อยู่ในหัวของพี่แก ยังไม่รวมความสามารถที่พี่แกสามารถมุดดินได้ ควบคุมความเป็นจริงได้ในระดับหนึ่ง เช่นการควบคุมตึกราบ้านช่องให้ไปโผล่ในที่ต่างๆได้ตามที่พี่แกต้องการ การเสกรางรถไฟหรือสร้างความเป็นจริงทับซ้อนได้ในระดับต้นๆ และไปจนถึงความสามารถพิเศษมากๆของพี่แกอย่างเช่นการคืนชีพให้กับสิ่งต่างๆและตนเองได้ ตราบใดที่เครื่องมืออย่าง Portable Improbability Drive นั้นอยู่ในหัวของเขานะ อ้อใช่ และเขาก็สามารถคืนชีพกลายเป็นทิกกี้ร่างไฟหรือ Demon ทิกกี้ได้อีกด้วย โดยความสามารถของเขาก็ไม่ค่อยต่างจากร่างเดิมมากก็แค่มีไฟสีขาวแล้วก็สามารถปรับขนาดตัวของตัวเองได้เพียงแค่นั้น อ้อใช่พ่นไฟได้ด้วย และร่างสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันก็คือทิกกี้เฮลและสเกลิตันทิกกี้ ร่างสองร่างนี้ถือเป็นร่างที่ bug ที่สุดแห่งยุคเลย ทั้งสองร่างนี้มีความสามารถที่ไม่แตกต่างกันเลย ทั้งการสร้างตัวตนทับซ้อน การสร้างร่างโคลนของตัวเองออกมาเพื่อต่อสู้กับศัตรูเสกนู่นเสกนี่ได้ ควบคุมได้เกือบทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างปีศาจขนาดใหญ่ที่ไม่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ เปิดประตูมิติพาคนที่อยู่บนโลกไปยังมิตินรกได้ แต่สองร่างนี้ก็จะมีความแตกต่างกันแค่ร่างหนึ่งมีกายเนื้อกับอีกร่างหนึ่งที่เป็นโครงกระดูกเพียงเท่านั้น และร่างนี้เนี่ยแหละที่สติทุกส่วนของพี่แกเนี่ยหลุดไปจนหมดแล้ว จนแทบจะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองและความแค้นเพียงเท่านั้น มันก็เลยทำให้ทิกกี้เนี่ยใช้พลังสุด โอ พี ของตัวเองอย่างไม่คิดและก็แพ้ไปตามระเบียบนั่นแหละ ถ้าจะให้เทียบนะ พลังของทิกกี้สองร่างเนี้ยก็น่าจะพอๆกับสคริปต์เฟสเลยด้วยซ้ำ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ครอบครัว Darkness จะอยู่ด้วยกันอีกร้อยปีและตลอดไป bye จ้า